ถ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บๆเนี่ยมาสวยจักสิซื้ออีหยัง อันนี้ซื้อมาครับ ลาบ กับต้ม กับตำบักหุ่งครับ ลาบต้มตำบักหุ่ง แซ่บ ผักหลายครับพี่น้อง เอาตากิน
เขาสิ
กับตำบักหุ่งตำตำปลาบ่
นี่พระเจ้าวะ
โอ้สีสัน
เอาเนี่ย
กับลาบดิบ
ข้าวเหนียว
มาพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บ
ของของยังมา
ลาบผม
อืม นี่ไฟเกิด
ไม่เปรี้ยว
ยัง
ได้มากิน
อีกที
อืม
ตำซั่ว
อืม เดี๋ยวหนังไม่ใช่ มันไปนั่งข้างกลาง
ถึงเข่าไปเลยจอย ฮะนั่ง เอาเลยอะไรของมันนะ มันหวานหวาน ครับอร่อยน้ำ อุ้ยกับลาบ ลาบผมดี อือหือ
เข้าใจว่าเนี่ยบ่ ไอ้ซึ่งบ่ละตอนนี้ อ่าพี่น้องตำมันตำมั่ว
ขอตากแดด
ไม่ใช่เลยฟัง
อ่าก็ ยับมาจับ
น้องเคยเห็นควายดอนบ่ครับ ลงอยู่ตรงหน้าผม
เออเนาะหาอย่างเยอะ
ควายดอนครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ไม่ใช่
มันค่อยมีเนาะ
อืม
หาอย่าง
ไม่ค่อยมี หายาก โอ้โห
เขาบ่หรอ
อืม
เขาจับเลยลูก พอ
โอ้กินลาบข้าวเจ้านะเนี่ย
กินให้กินเขา ผักพริกก่อนเอา
โอ้โห ไหวไหว
เอาเส้นหมดกินข้าว ก็คือซื้ออันนี้มันประมาณก็เสีย ซื้อกันสาด
ฮ้อนแดดพี่น้อง
อืมอืมอืม
อืม
หากระจาดเนี่ย
อืม
ผมก็มีอยู่เด้อผมไผ่แต่ว่าบ่มีเตียง
อืม
เตียงเขาเจ้าบ่ทัน ยกมา
เตรียมมาเสร็จนะ
เตียงไปซอยงานให้เจ้า อือหือ แรงมันนั่นนะ
เขาจ่ายที่เราไม่จ่ายเขา
เออ
นะ
ฮ้อน
จ่ายก็จ่าย
อืม
ไม่รู้เขาจ่าย
เจ้า
อืม
เจ้าให้เปรียบ
อืม
อืม
พี่ก็ บัดมากินข้าว มาเร็วมากินกับพ่อนี่เร็ว
อืม
เร็วเร็วเร็วอยู่ถามหาแม่มาลีเด้อมาเร็ว เลิกเร็วแท้มื้อนี้
ถ้าเอาเขาใจปะ
อืม
เข้าใจปะ
บ่
เขาหมดแล้วบ่
อืม
เอ้า
เออ
บ่บอกเนาะจานโต๊ะมาเอ้ากิน
ไง
เออ
ใจกินกินข้าวเจ้าเจ้า เดี๋ยวทำ
ฟ้องเอาเขาไปไหน ไม่เกี่ยว เขาไปมาอะไร อืม
อืม
ไม่ไหวแล้ว
น่าทอด
บางสีก็แดดนะมันเช้านะ
พายที่เด็ก ตอนเที่ยง
อืม
อืมแบบแก่
ทอดเนาะ
แดดดีครับ
แบบแบบ
อืม
อืม อืม อืม
เขาตากแดด
ที่เขาตากแดด ปันดำให้ดำหน้า
กินประมาณ
นี่แหละแนวเสียบพี่น้องเอ้ย เบิกแบกกิน จะหน่อยกิน นมมาแล้วมันเลยบ่หิวข้าว
มันเป็นน้องอ่ะ อืม น้องเพิ่ม
กินขนมกินเบียร์
เป็นสีแดงเร็วเนาะ ขึ้นไป
ยังอ่ะ
มันสีแดงเร็วอะโดนเติมเลย ได้โมง
คนไหนเลย บอก เริ่มเกี่ยวอีกเลย ไม่เกี่ยว
รักคิว
อืม
แล้วทำไมมัน
แดดมาใส่วะ กั้งนี่วะ กั้งนี่ก็แดดคือเก่า ลงนี่ก็แดดคือเก่า กันฝนสาด
ตัวนี้ที่มา มาแทน ผมว่าตัวนี้ที่มาแทนนะ ตัวนี้แดนได้บ่
ตาแจ็คว่าจังไดก็ตะเวนมันสิอวยสิมาตั้งนี้ได้วะแล้ววะ
อืมอืม เอ๊ะ ยำหนาวแห้งสิ
แซ่บๆกับแม่มะลิครับพี่น้องกินข้าวยามมันสวยกินข้าวตากแดดเออ ร้อนคัก
ทั้งหอนทั้งแซ่บ
อืม แต่หน่อยถอยไปสู่แดดครับ ดีฝนมาตกน้ำดีอยู่มันแดด ใครก็ฝนตก โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิกวนบ้าน กินข้าวยามมันสวยกับลาบ ต้มตำซั่ว ตำมั่ว ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ